สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้จะพาทุกคนครับมาดูกิจกรรมใหม่นะครับก็เริ่มวันนี้วันแรกนะครับก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะก็เริ่ม1ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับก็จะมี monster อยู่ตรงพาทาร่าเซาเกตนะครับถ้าเราไปตีมันครับเราจะได้ในส่วนของกล่อง Royal Celebration มาซึ่งเป็นกล่องที่หายากมากนะครับมันจะ drop อุปกรณ์ที่เป็นตั๋วตีบวกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ไปตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ไป ก็ชื่อกิจกรรมครับ Royal Ceremony นะครับ นี่ครับผมบอกให้เราไปที่พัทราโซเกตนะครับแล้วก็ไปตี Celebration Coin นะครับมันจะเป็นศัตรูที่เป็นเหมือนปลานะฮะอยู่ตรงพัทราโซเกตเนาะ ก็เมื่อตีปุ๊บครับจะได้ส่วนของRoyal Celebration Sheet นะครับที่เป็นกล่องสมบัติสีทองนะครับผมเปิดมานี่เป็นของหายากเลยนะครับ ทุกๆคนถามกันมาเฮ้ยกล่องนี้ มันหาจากไหนนะ นี่ครับมันหาจากกิจกรรมที่ผมบอกให้รอหน่อยนะครับนี่ครับมันมาละกิจกรรมนะครับ นี่ครับมันจะเป็นเนี่ยตัวนี้เลยที่เป็นปลาทองนะครับ นี่ครับมันชื่อ Celebration Coin นะครับก็ตีมันไปเลยนะครับ มันจะ drop กล่องแค่วันละ1กล่องเท่านั้นนะครับมีอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะซึ่งเราได้มาแล้วกล่องหนึ่งเนาะ จากการทำกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่เราเอาไป ฝากในตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของที่อยู่ในบ้านเนาะที่เราปลด quest ชุดนะครับจำได้ไหมที่ผมเนี่ยผมแปะลิงก์แล้วกันในกล่องแรกที่เราได้มาเนาะส่วนกล่องที่2คือเราต้องเปิดจิ๊กซอว์ครบ9ชิ้นนะ ส่วนกล่องที่3 4 5 6เราก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะ จะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับย้ำก่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์1ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับเจอกันที่พอนเทล่าซอเกตได้เลยนะครับนี่ครับจะได้เป็นตัวนี้มานะฮะ นี่ผมได้2กล่องแล้ว1กล่องก็คือเมื่อสัปดาห์ก่อนนะส่วนกล่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะเปิดมา ก็ได้ในส่วนของใบไม้สีทองครับอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้เลย นี่ครับคูปอง รีไฟบวก8นะครับแล้วก็คูปองชุดเกราะรีไฟบวก8นี่ครับคูปองชุดคลุมรีไฟบวก8คูปองรองเท้ารีไฟบวก8ก็เป็นตั๋วบวก8นะครับแล้วก็ตั๋วที่บวก15ด้วยนะครับโอเคมันก็จะสุ่มนะก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้นะครับผมก็โอเคมาทำกันแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับย้ำนะครับมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์1ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับผมเจอกันที่พันธะโซเกตเนาะโอเคผมก็จะกันให้ว่าที่ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ